พอร์ตแรกของปี 2569 เรียกว่าเป็นพอร์ตที่ไม่ได้จัดเลย ไส้ในเนี่ยมีความดราม่าก็คือว่ามีกองที่ขาดทุนลึกพอสมควรนะครับ ถือมานานขนาดนี้นะครับ ขาดทุนอยู่ 0.21%เสียโอกาสลงทุนมหาศาลนะครับ จากเงินทั้งหมด 6 ล้านกว่าบาท กองที่ลงทุนในหุ้นไทยแบบจำกัดจำนวนตัว เป็นกองที่ขาดทุนลึกสุดเป็นที่มาของโหงวเฮ้งข้อที่ 5 นะครับ ขาดทุน 35%
เมื่อมีข่าวลบออกมาเนี่ยควรเชื่อแค่ไหนครับและต้องรีบทำอะไรไหมครับ
ข่าวเนี่ยมีรายวันอยู่แล้วนะครับ ทั้งที่เป็นด้านบวกแล้วก็ด้านลบ ถ้ามีข่าวออกมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าวในประเทศก็ตามนะครับ ข่าวระหว่างประเทศก็ตาม เป็นข่าวการเมืองข่าวสงคราม ข้อแรกเลยว่ามีข่าวออกมาเนี่ย
อู่ซ่อมพอร์ต EP ที่ 91 วันนี้มาพบกับพอร์ตของพี่หงครับผมวันนี้พอร์ตของพี่หงเป็นยังไงบ้างครับพี่เก่ง
พอร์ตพี่หงคือพอร์ตแรกของปี 2569 ครับ อายุ 49 ปีนะครับ แล้วก็ Life Stage เนี่ยอยู่ที่ระดับ 4 แต่ว่ามาทำ Suitability Test เนี่ยนะครับ รับความเสี่ยงได้สูงสุดเลยระดับ 5 นะครับ แล้วก็รับความเสี่ยงจากสินค้าโภคภัณฑ์ก็ได้
ครับ
แล้วก็อัตราแลกเปลี่ยนก็ได้ รับได้ทุกสิ่งอย่างนะครับ
ครับ
ข้างในเลยต้องมาซ่อมพอร์ต เพราะว่ารับผิดกระบวนท่า
ครับ แล้วพอร์ตพี่หงเนี่ยได้ไปกี่โหงวเฮ้งครับพี่เก่ง
เปิดมาปีใหม่ก็ได้ไป 5 โหงวเฮ้งครบถ้วนนะครับพอร์ตนี้ต้นทุนเนี่ย
ครับ
6,80,000 กว่าบาท แล้วก็ขาดทุนไปนิดเดียวนะครับ ขาดทุนไป 13,000 บาท หรือว่า 0.21% เท่านั้นเองนะครับแต่ว่าไส้ในเนี่ยมีความดราม่าก็คือว่ามีกองที่ขาดทุนลึกพอสมควรนะครับ
ครับ
แปลว่าถือมานานแล้ว ถึงจะขาดทุนได้ขนาดนี้
ครับ
ถือมานานขนาดนี้นะครับ ขาดทุนอยู่ 0.21% แปลว่าเสียโอกาสลงทุนมหาศาลนะครับ จากเงินทั้งหมด 6 ล้านกว่าบาท ถ้าเกิดลงทุนได้ถูกที่ถูกทางถูกเวลานะครับ มีโอกาสได้ผลตอบแทนเป็นบวกเนี่ย double digit กันไปแล้วตั้งแต่ปีก่อนนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เช่นเคยมาถึงมือเราก็ช่วยได้จากวันนี้เป็นต้นไป 5 โหงวเฮ้งของพี่หงนะครับ ข้อแรกเนี่ยจัดพอร์ตตามความเสี่ยงหรือเปล่านะครับ ไม่ได้จัดนะครับ เพราะว่ามีหุ้นเยอะเกินไปนะครับ ต่อให้พี่หงเนี่ยรับความเสี่ยงได้ระดับ 5 ก็ตามนะครับ มีหุ้นไปแล้วเนี่ย 85% ควรจะมีแค่
ครับ
72.5% เท่านั้นเอง และมีกองด้านอสังหา 8% นะครับ ซึ่งควรจะมีประมาณ 5% แล้วก็ไม่มีสินค้าโภคภัณฑ์นะครับแล้วก็ไม่มีตราสารหนี้ด้วย
ครับ
เรียกว่าเป็นพอร์ตที่ไม่ได้จัดเลย ข้อที่2เนี่ยมี asset class ครบหรือเปล่านะครับ เมื่อกี้พูดไปแล้วนะครับ ก็ขาดตราสารหนี้แล้วก็ไม่มีสินค้าโภคภัณฑ์อย่างน่าเสียดาย ทองคำเปิดปีใหม่มาก็วิ่งขึ้นมาเหนือ 4,400 ดอลลาร์ต่อออนซ์อีกแล้วนะครับ ข้อที่ 3 asset class กระจายเหมาะสมหรือเปล่า ไม่ได้เหมาะสมนะครับ มีการกระจุกในหุ้นเอเชียและหุ้นไทยรวมกันเนี่ย
อืม
38% ถ้าเทียบน้ำหนักนะครับ เอเชียกับไทยเนี่ยดูกับทั่วโลกแล้วเนี่ยก็มีน้ำหนักไม่เยอะ อเมริกายุโรปเนี่ยให้น้ำหนักได้เยอะกว่ามั้งเลย แต่ว่าไม่ได้ไปทางนั้นอย่างทั่วถึงครับ
ครับ
ข้อที่ 4จำนวนกองซ้ำซ้อนกันหรือเปล่า พี่หงเนี่ยก็มีเรียกว่า regional bias ชอบเอเชียมี 3 กองนะครับ แล้วก็หุ้นสหรัฐก็มี 2 กองนะครับ ซึ่งอาจจะเยอะเกินไป ขาดทุนลึกแค่ไหนข้อสุดท้ายแต่มากันเกือบทุกตอนนะครับ มีกองที่ขาดทุนลึกสุดเนี่ย
อืม
35% คำนวณแล้วต้องฟื้นเท่าไหร่ครับน้องสมาร์ท
ต้องฟื้นประมาณ50กว่าเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ก็คือต้องไปครึ่งเด้งถึงจะแค่เท่าทุนนะครับ
อืม
อันนี้น่าเสียดาย แล้วก็เป็นกองที่มีเงินลงทุนเนี่ยเยอะด้วยนะครับ หลากหลายแสนบาทครับ
อืม ครับ
มาถึงตัวอย่างกองในพอร์ตต้นทางกันนะครับ เราคงไม่ไปกันทุกกองนะครับ
อืม
มีทั้งหมด 11 กอง
ครับ
นะครับ กองที่อยากยกตัวอย่างก็คือกองที่ลงทุนในหุ้นใหญ่สหรัฐนะครับกองนี้เนี่ยกำไรอยู่เกือบ 28% นะ
อืม ครับ
แต่ว่าพี่หงเนี่ยลงไว้แบบ unhedged และที่ผ่านมาเนี่ยนะครับช่วงธันวาเนี่ยค่าเงินบาทเทียบดอลลาร์แข็งค่าอย่างเร็วนะครับแล้วก็ยังต่อเนื่องมาถึงต้นปีนี้
ครับ อืม
เดี๋ยวเราพาไปที่ปลายทางแบบที่เป็น hedge ให้นะครับ ก็จะปิดความเสี่ยงด้านนี้ไปได้ครับ
ครับ
อีกกองหนึ่งก็คือหุ้นจีนนะครับกำไรอยู่นิดหน่อยแต่ว่าเป็นการฟื้นตัวขึ้นมาแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเราแนะนำให้ออกไปพักก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องกลับมาใหม่เมื่อไหร่เดี๋ยวบอกครับงั้นปลายทางจะไม่มีหุ้นจีน
ครับ
แล้วก็อีกกองหนึ่งเป็นกองทุนผสมนะครับ เราไม่แนะนำกองทุนผสมเพราะว่าไม่รู้ว่าอะไรผสมกับอะไรนะครับ มันวิเคราะห์ยากจริงๆ แล้วกองนี้เนี่ยพี่หงก็ขาดทุนติดอยู่ด้วย 16% นะครับเดี๋ยวปลายทางจะไม่มี
อืม
อีกกองหนึ่งครับ เป็นกองที่ขาดทุนลึกสุดเป็นที่มาของโหงวเฮ้งข้อที่ 5 นะครับ เป็นกองที่ลงทุนในหุ้นไทยแบบจำกัดจำนวนตัวจะไม่มีมากไปกว่านี้นะครับ
ครับ
ก็จะมีการบริหารจัดการให้มีจำนวนเท่านี้เท่านั้น แต่ว่าต่อให้มีเกณฑ์ที่ค่อนข้างน่าสนใจแบบนี้นะครับ
อืม
ของพี่หงก็ขาดทุนไป 35% ก็ถือว่าน่าเสียดายครับ
ต่อไปเรามาดูแสงสว่างปลายอุโมงค์ของพี่หงกันครับพี่เก่ง
ครับผมจากต้นทางนะครับมาถึงปลายทาง 11 กองนะครับ
อืมครับ
แล้วก็มีการกระจายทั่วโลกอย่างลงตัวตามระดับความเสี่ยง แล้วก็โอกาสได้รับผลตอบแทน กลุ่มใหญ่ก่อนเลยคือหุ้นเทคทั่วโลกยังโดดเด่นนะครับ เปิดปีมาก็ยังบวกต่อเนื่องนะครับ
ครับ
เป็นกองหุ้นเทคของบจ. Eastspring สัดส่วนเยอะสุดเลยนะ
อืม
21% เพราะว่าหุ้นเขาใหญ่จริงๆนะครับในระดับโลกเราด้วยนะย้อนหลังปีบวกไป 42% นะครับสวยงามไล่เรียงกันมาจะเป็นกองหุ้นสหรัฐนะครับ
อืม ครับ
หุ้นยุโรปญี่ปุ่นเกาหลีใต้นี่คือกลุ่มตลาดที่พัฒนาแล้วนะครับ ก็มีสัดส่วนไล่เรียงกันมา ถ้าเป็นหุ้นเนี่ยก็ยังมาถึงกลุ่มอินเดียนะครับ หุ้นไทยมีด้วยนะแล้วก็มีเวียดนาม
อืม
กลุ่มนี้เนี่ยก็จะมีสัดส่วนประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับตามขนาดตลาดมาถึงกลุ่มที่ต้นทางไม่มีนะครับ ก็คือสินค้าโภคภัณฑ์เราจัดให้เป็นกองทองคำของบลจ. SCB แบบที่
ครับ
hedge ด้วยนะครับ พูดไปพูดมาเดี๋ยวก็รู้ชื่อกองอะไรนะครับก็ไม่ได้เป็นความลับอะไรมากนะครับ
อืม ครับ
อันนี้มันชัดเจนอยู่ สัดส่วนเนี่ย 12.5%
อืมครับผม
นะครับย้อนหลัง 1 ปีเนี่ยบวกไป 59%
อืม
อันนี้เนี่ยถ้ารู้จักกันก่อนหน้านี้นะครับ จัดสัดส่วนไปหน่อยเนี่ยจะได้อีกเยอะเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรวันนี้ทองยังเดินหน้าอยู่นะครับ เปิดมาปีใหม่เนี่ยก็เดินหน้าทะลุ 4,400 วันนี้แตะจะ 4,500 อีกแล้วครับ ส่วนกองตราสารหนี้มีสัดส่วน 10% เนี่ยก็เป็นของ KKP AM นะครับลงทุนทั้งในตราสารภาครัฐแล้วก็เอกชน
ครับ
ย้อนหลัง 1 ปีเนี่ยบวก 2.5% นะถือว่าดีงามเลยสำหรับตราสารหนี้นะครับ กองสุดท้ายในพอร์ตเนี่ยเป็นกองทุนอสังหาริมทรัพย์ที่ลงทุนกระจาย นอกจากประเทศไทยก็มีต่างประเทศด้วยสัดส่วน 5% นะครับ ย้อนหลัง 1 ปีเนี่ยบวกไป 11% ครับ ภาพรวมของพอร์ตนี้เนี่ยย้อนหลัง 1 ปีเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักบวกไป 26% นะครับ 1 เดือน
ครับ
3 เดือนก็เป็นบวกสวยงามนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าตัวเลขทั้งหมดที่ได้มาแสดงในตารางนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วจบไปแล้วนะครับนำมาเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น แต่ทุกกองทุนที่นำเสนอนะครับมีศักยภาพที่ถือลงทุนจากนี้ได้ไปในอนาคตครับ มาถึง 2 คำถามท้าย EP กันครับ มีอะไรบ้างครับน้องสมาร์ท
คำถามแรกจากคุณมาม่าครับถามว่าเมื่อมีข่าวลบออกมาเนี่ยควรเชื่อแค่ไหนครับและต้องรีบทำอะไรไหมครับ
ข่าวเนี่ยมีรายวันอยู่แล้วนะครับ ทั้งที่เป็นด้านบวกแล้วก็ด้านลบ ถ้ามีข่าวออกมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าวในประเทศก็ตามนะครับ ข่าวระหว่างประเทศก็ตาม เป็นข่าวการเมืองข่าวสงคราม ถ้าเราสามารถสืบเสาะไปที่ต้นตอของข่าวนะครับ หรือว่าแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้เนี่ยควรทำซะก่อน ข้อแรกเลยว่ามีข่าวออกมาเนี่ยดูก่อนว่าข่าวนั้นจริงหรือเปล่า
อืม
ถ้าไม่จริงเนี่ยตัดไปก่อนเลย แต่ถ้าจริงเนี่ยมาดูว่าผลกระทบเนี่ยเกิดกับการลงทุนหรือเปล่านะครับ
ครับ
บางข่าวเนี่ยเราอาจจะคิดไปเองกังวลไปเองว่าโหอันนี้ออกมาเนี่ยส่งผลกระทบแน่เลยด้านลบนะครับ แต่จริงๆแล้วอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรในวงการก็ได้
ครับ อืม
ยกตัวอย่างเช่นสถานการณ์ที่สหรัฐเนี่ยใช้กำลังทหารนะครับเข้าไปยังเวเนซุเอลานะครับช่วงปิดปีใหม่ วงการก็กังวลกันว่าจะมีผลกระทบอะไรด้านลบหรือเปล่านะครับปรากฏว่าเปิดมาวันจันทร์วันอังคารเนี่ยทองคำก็บวกหุ้นสหรัฐก็บวกหุ้นเอเชียขนาดใหญ่บวกหมดเลย
อืม อืม อืม
นะครับ กลายเป็นว่าอาจจะส่งผลกระทบแต่ด้านบวกซะอย่างนั้น
ครับ
ดังนั้นเนี่ยข้อ1คือจริงหรือเปล่าก่อนนะครับ ข้อ2ส่งผลกระทบแค่ไหนนะครับ ถ้าไม่ส่งผลกระทบเราอาจจะแสดงความกังวลในฐานะเพื่อนร่วมโลกกันได้ว่ามีเหตุเกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าไม่กระทบกับเงินเราก็ไม่ต้องไปทำอะไรกับมันในส่วนนี้ และถ้าข่าวนั้นส่งผลบวกก็ยิ่งดี แต่ถ้าข่าวนั้นส่งผลลบถึงขนาดที่เราต้องทำอะไรนะครับ เช่นราคาลงไปมากถึงระดับหนึ่งนะครับ ทำให้แนวโน้มพลิกจากขาขึ้นเป็นขาลงอันนี้เราอาจจะต้องทำอะไรบางอย่างนะครับ ซึ่ง Treasurist เนี่ยตามบริการ Treasurist Fund Port Pro นะครับ หรือว่า Fund Port Tag เนี่ย ซึ่งดูภาพระยะยาวกว่านะครับ เราติดตามดูพวกนี้ให้ครบถ้วนอยู่แล้วนะครับ ถ้าต้องทำอะไรเนี่ยอ้างอิงตามคำแนะนำเราก็ได้ไม่ต้องตื่นเต้นครับ ดังนั้นสรุปคำถามของคุณมาม่านะครับก็คือว่าถ้าต้องทำอะไรก็ควรทำนะครับ
ครับ
อย่ารีรอ
อืม
แต่ถ้ายังไม่ต้องทำอะไรอย่ามือลั่นครับ คำถามที่2เลยครับน้องสมาร์ท
คำถามต่อไปจากคุณมอสครับถามว่าการขาดทุนระยะสั้นถือเป็นเรื่องปกติของการลงทุนไหมครับ
เป็นเรื่องปกติมากๆเลยนะครับถ้าเป็นการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงซะหน่อย
อืม
มีโอกาสได้ผลตอบแทนสูงกว่าพันธบัตรซะหน่อยนะครับ เป็นปกติอยู่แล้วที่ราคาจะขึ้นลงได้เป็นรายวันนะครับ
อืมครับ
ซึ่งเป็นข้อดีนะครับ ถ้ามันไม่ลงมาก เพราะว่าการที่มันมีความแกว่งอยู่บ้างเนี่ย แปลว่ามันมีโอกาสให้ผลตอบแทนที่สูงกว่า
อืม
การลงทุนที่ไม่เสี่ยงเลยนะครับถ้าอยากให้มันนิ่งทุกวันรู้ว่าได้เท่าไหร่นะครับ
ครับ
ฝากเงินแม้แต่กองทุนตราสารหนี้ก็ตามเนี่ยราคาอาจจะมีนิ่งๆบ้าง ขยับลงนิดๆบ้างนะครับแต่ส่วนใหญ่จะเพิ่มขึ้น
อืม ครับ
ถ้าเป็นหุ้นเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ เขามีความกว้างของการเคลื่อนไหวเนี่ยสูงกว่าแน่นอน สิ่งสำคัญคือว่าขาดทุนระยะสั้นเนี่ยมันลึกหรือเปล่านะครับ ถ้ามันเกิดเหตุที่รุนแรงแม้แต่ว่า อาจจะสั้นก็ตามเนี่ยอาจจะต้องปรับตัวนะครับ แต่ถ้าเป็นระยะสั้นแล้วลงไม่ลึก
ครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยถือต่อไปได้อย่างระมัดระวังครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับอู่ซ่อมพอร์ต EP ที่ 91 ฉบับต้อนรับปีใหม่ EP นี้เราพูดถึงพอร์ตต้นทางที่ไม่ได้มีการจัดพอร์ตนะครับ มีการกระจุกตัวอยู่บางพื้นที่ในโลกนะครับ เราพาไปจัดใหม่ให้ที่ปลายทางสวยๆนะครับ แล้วก็มี 2 คำถามท้าย EP เนี่ยคำถามแรกเกี่ยวกับการตอบรับต่อข่าวลบนะครับ ซึ่งในทางก็คือดูซะก่อนว่าข่าวจริงหรือเปล่า แล้วส่งผลกระทบจริงหรือไม่นะครับ ถ้าข่าวไม่จริงตัดออกไปก่อนได้เลยนะครับ ถ้าส่งผลกระทบมากต้องรีบปรับตัวครับคำถามที่ 2 ขาดทุนระยะสั้นปกติไหม ปกติมากครับ แต่ถ้าเกิดสั้นเนี่ยเราลึกด้วยนะครับ อาจจะต้องรีบปรับตัวเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดสั้นเราก็ฟื้นกลับขึ้นไปไม่ต้องทำอะไรครับ
สำหรับผู้ลงทุนท่านใดที่ต้องการซ่อมพอร์ตกับ Treasurist สามารถส่งรายละเอียดข้อมูลเข้ามาได้ที่ช่องทางการติดต่อในหน้าคลิปนี้ได้เลยครับ และสำหรับผู้ที่สนใจลงทุนตามคำแนะนำและสนใจรับรายชื่อกองทุน สามารถเปิดบัญชีฟรีและเริ่มลงทุนได้เลยครับ